สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะ ก็จะมาทำกับข้าวให้ดูว่าไอ้ที่ชอบกินน่ะมันทำง่ายไหมแล้วก็อร่อยขนาดไหนอะไรเงี้ยอาจจะให้ชิมดูไม่ได้นะ ก็ไปทำตามดูก็ได้นะ นี่ก็คือผงแกงกะหรี่สำเร็จรูปนะ เป็นของญี่ปุ่น ซึ่งกินมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วมันก็ยังมีให้กินอยู่มันยังขายดีอยู่นะในหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองแพ็คทำได้ครั้งเดียวก็ได้สอถ้าแบบครอบครัวใหญ่สัก สี่ห้า คนใช่ไหมแต่ว่าถ้าทำกินสักสองคนก็แพ็คเดียวเนี่ยกินได้สักประมาณคนละสามจานก็เยอะมากแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือพระเอกของเราเลยนะ หัวหอม เพราะว่าหัวหอมเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะ ก็สักสี่หัวกำลังดีนะ ถ้าหัวไม่ใหญ่มากหัวประมาณนี้แครอทแสนอร่อย มันฝรั่ง แล้วก็เนื้อที่อยากใส่ลงไปเนี่ยจะเป็นเนื้อหมูก็ได้ เนื้อวัวก็ได้ หรือว่าเนื้อไก่ก็ได้หมดนะ มันไม่ผิดหรอก มันอร่อยทั้งนั้นแหละ จะบอกให้ ใส่เนื้ออะไรลงไปก็อร่อย และเพื่อเพิ่มความอร่อยก็อย่าลืมใส่ซุปก้อนลงไปด้วย จะเป็นซุปก้อนชาบูหรือว่าเป็นซุปก้อนธรรมดาก็ได้ มันก็อร่อยหมดแหละ แต่เคยลองใส่เทียบกันแล้วนะ ระหว่างซุปก้อนชาบูกับซุปก้อนธรรมดา ก็ใส่ซุปก้อนชาบูมันอร่อยกว่าแหละ เพราะมันมีผงชูรส <laughs> เราก็เริ่มจากการปอกสิ่งที่มันไม่แสบตาก่อนก็ได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวหั่นหัวหอมก่อนแล้วมันจะแสบตาเวลาที่เราจะหั่นแครอทเนี่ยเราอย่าหั่นชิ้นเล็กมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้มไปนานๆเนี่ยมันจะเละหมดมันจะไม่น่ากิน ก็หั่นชิ้นแบบให้มันพอมีมวลนะสักประมาณนิ้วหนึ่งสักประมาณนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยกำลังดีนิ้วหนึ่งนะสักประมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะมันก็ต้องปอกเหมือนกันเวลาหั่นมันเนี่ยก็เหมือนกันนะไม่ต้องไปหั่นเล็กมากหรอกเดี๋ยวพอต้มแล้วมันก็เละสักประมาณแค่นี้ก็กำลังพอดีแล้วนะ ส่วนตัวก็ชอบให้มีแครอทมากกว่ามันนิดหน่อยนะ เพราะว่าเวลาเรากินแบบราดข้าวลงไปมันก็เป็นข้าวอยู่แล้วมันก็แป้งๆแล้วมันก็มีมันเยอะไปมันก็ไม่ค่อยดีก็เป็นนี่ดีกว่าเป็นแครอทดีกว่า เสร็จแล้วเราก็มาหั่นหัวหอมนะ หัวหอมนี่ก็คือหั่นให้มันแบบละเอียดไปเลย เพราะว่าเราต้องต้มหัวหอมให้มันเละมันถึงจะอร่อย หัวหอมสับละเอียดไปเลยนะโอ้ก็หั่นเสร็จจนได้เสียน้ำตาให้หัวหอมไปหน่อยนึงเลย <laughs> โอ้กูจะบ้าตายแต่เดี๋ยวหัวหอมเนี่ยที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะพอเราต้มไปจนเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของน้ำไปเลยคือมันจะละลายไปเลยมันอร่อยจริงๆมีเยอะใส่เยอะอร่อยเออร้องไห้สำหรับหมูเนี่ยก็แนะนำเป็นสันคอนะมันอร่อยดีมันมีมันๆแต่ว่าก็แล้วแต่ชอบนะไม่ซีเรียสหรอกจะหมูไก่หมูเนื้ออะไรก็ใส่ได้หมดอะเวลาเราหั่นหมูเนี่ยเราก็อย่าหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้มเปื่อยมากมันจะไม่เหลือซากแบบประมาณอย่างนี้อันนี้ก็แบ่งเป็นสักครึ่งหนึ่งกำลังพอดีชิ้นประมาณเท่านี้กำลังสวยงามพอถึงเวลามันย่อยสลายออกมาแล้วเหลือน้อยเดียวอย่าถามนะว่าใส่เยอะแค่ไหนก็อยากกินเยอะแค่ไหนก็ใส่ใส่ไปเถอะทำกินเองไม่ใช่เหรอ <laughs> ถ้าทำขายก็ต้องไปคำนวณว่าเอาเป๊ะๆแค่ไหนใช่ไหมอันนี้ทำกินเองก็เสร็จแล้วก็หมูประมาณนี้นะกำลังพอดีแหละมันไม่เยอะไม่น้อยเกินไปเราก็มีพวกมันฝรั่งกับแครอทด้วยไงโอเคนะเดี๋ยวไปดูว่าเวลาทำทำยังไงนะก็สำหรับการทำข้าวแกงกะหรี่นะไอตัวแกงกะหรี่เนี่ยมันไม่ยากเลยนะวิธีการทำก็คือเททุกอย่างลงไปในหม้อ <laughs> จริงๆไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะใช้เป็นหม้อแรงดันนะ หม้อต้มแรงดันนะ ทุกอย่างเทลงไปหม้อจริงๆเห็นไหมไม่ได้ล้อเล่นแค่นี้นี่เทลงไปแต่สำคัญที่ว่าเราควรจะใช้เป็นหม้อแรงดันเพราะว่ามันจะได้ย่นระยะเวลาที่เราต้องต้มต้มสักชั่วโมงหนึ่งก็อร่อยเหาะแล้วถ้าไม่งั้นนะต้มเป็น สามสี่ ชั่วโมงกว่ามันจะได้แบบเดียวกัน เนี่ยแล้วเราก็แค่เทหมูลงไป <laughs> จริงไม่ได้ล้อเล่นนี่ เทลงไปเลยไม่ต้องคิดมากปัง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 เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะข้างหลังเขาจะมีในคู่มือให้ว่าเราต้องใส่น้ำเท่าไหร่สำหรับการทำหนึ่งกล่องเนี่ยหมายถึงว่าในหนึ่งกล่องมันมีสองแพ็คใช่ไหมก็คือแค่แพ็คเดียวนะถ้าเป็นหม้อต้มแรงดันนะอย่างเงี้ยให้เราใส่น้ำประมาณสักเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะ พอละแค่เนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้มหัวหอมจนเละหัวหอมมันก็มีน้ำอะไรมันก็มีน้ำออกมามันก็จะพอดีพอดีถ้าใส่มากเกินไปเดี๋ยวแกงกะหรี่ของเรามันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ถ้าเราเป็นหม้อที่ไม่มีฝาแบบหม้อต้มแรงดันอ่ะก็ใส่น้ำเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะงวดเยอะกว่าถ้าหม้อต้มแรงดันน้ำมันไม่ค่อยระเหยนะเสร็จแล้วถ้าชอบก็ใส่พริกไทยดำกับพริกไทยขาวอะลงไปอย่างละหน่อยมันหอมๆดีนะมันทำให้แกงกะหรี่เราหอมใส่ใส่เถอะไม่ต้องถามว่าใส่เท่าไหร่ใส่เท่าที่ชอบอ่ะอย่าลืมสูตรลับความอร่อย <laughs> หนึ่งก้อนตอนที่เราต้มเนื้ออันเนี้ยเราจะต้มเนื้อกับผักเราจะยังไม่ได้ใส่ผงแกงกะหรี่ลงไปนะเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปตอนนี้เลยอ่ะมันจะข้น น้ำมันจะข้นมากแล้วเดี๋ยวมันอาจจะไหม้ก็ได้ไม่เคยทำนะแต่เดาว่าน่าจะไหม้ ละลายซุปก้อนของเราให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยปิดฝา หลังจากที่เราละลายจนผงซุปก้อนมันดีแล้วข้างในมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะปิดฝาไปเลยไม่ต้องไปกังวลหรอกมันโอเค เวลาใช้หม้อแรงดันนะเราปิดฝาเนี่ยมันจะมีล็อกของมันอย่างนี้ปึ๊บอ่ะพอเราลงล็อกงี้เสร็จใช่ป่ะ เราก็ดันล็อกเข้ามาอย่างนี้ แค่เรียบร้อยล็อกตอนนี้เราก็เปิดสุดไปเลยนะเราจะใช้เวลาประมาณ เกือบหนึ่งชั่วโมงสักห้าสิบนาทีอ่ะสี่สิบห้าสิบนาทีต้มไปเลยมันจะอร่อย สำหรับหม้อแรงดันเนี่ยเวลาความดันมันขึ้นถึงจุดที่มันโอเคแล้วปุ๊บเนี่ย ไอ้สลักสีแดงเนี่ยมันก็คงแล้วแต่ยี่ห้อนะมันก็จะกระเด้งขึ้นมาซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยดันสวิตช์ เปิดฝามันไม่ได้ อันเนี้ยเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของเขาเพราะงั้นถ้ามันเปิดไม่ได้เราก็ห้ามฝืนเปิดนะเพราะฝืนเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนในคลิปที่เราอาจจะเคยดูกันมาว่าฝาหม้อมันระเบิดอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันระเบิดได้แต่ว่าเขาก็บังคับมาอยู่แล้วว่ามึงอย่าฝืนเปิดเข้าใจไหมเพราะงั้น ก็ห้ามฝืนเปิดนะ วิธีการเปิดที่ถูกต้องก็คือ ดับไฟปล่อยให้มันเย็นเอง แล้วเราถึงค่อยเปิดฝาหม้อออกมานะ อันนี้ต้อง ทำความเข้าใจนะ อ่านคู่มือนะทุกคน อย่าลืมอ่านคู่มือก่อน ทุกครั้งก่อนใช้งาน หลังจากที่ต้มเสร็จเนี่ยไอ้แดงๆเนี่ยมันยุบลงไปแล้ว อย่างเงี้ยเปิดได้นะ อันเนี้ยปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จึ๊บบิด มันจะมีน้ำฉ่ำๆนิดนึงนะ ก็ระวังหยด กลิ่นก็หอมหวนยวนใจ ดูผลงานสิ โอ้โห สีแบบสุดยอดนะ <laughs> เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงแกงกะหรี่ลงไป ผงแกงกะหรี่จากกล่องมันจะมาเป็นอย่างเงี้ยนะ มันจะมีสองกล่องนะในนั้น มันจะมีทั้งหมดหกอัน เราก็เอามาทั้งอันเนี้ยแหละ บิดๆหน่อย มันจะได้ลงไปแล้วแบบละลายดี มันจะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะ สีอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไป หมดเลยนะ แล้วก็ค่อยๆไปคนให้มันละลายนะ มันละลายง่าย พอเราคนๆไปเนี่ยมันก็จะเละอย่างนี้เลยนะ ละลายหมดเลยเห็นไหมไอ้ที่เราเห็นเป็นหัวหอมตอนแรกมันจะกลายเป็นน้ำอย่างนี้ไปเลย อันนี้อร่อยสุดๆ <laughs> เนี่ยต้มชั่วโมงเดียวได้อย่างนี้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้หม้อแรงดันจะไม่ได้อย่างนี้นะ มันต้องต้มประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงกว่ามันจะเละอย่างเงี้ยมันแบบโหมันไม่ไหวอะพอเราคนจนได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาไปนะ ให้มันอุ่นตัวมันเอง ไม่ต้องปิดสนิทก็ได้รอบนี้ แค่ปิดเพื่อให้ ให้มันอบๆตัวมันเองหน่อย แล้วก็สำคัญเลยก็คือเราทำวันนี้กินพรุ่งนี้นะ เหมือนไข่พะโล้อ่ะ คือทำแล้วก็ต้องรอให้มันแบบชุ่มฉ่ำไปในเนื้อแล้วเราค่อยมากินนะ ถ้าทำวันนี้กินวันนี้เลยไม่ค่อยอร่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะมากินให้ดู เอาล่ะ เช้าวันต่อมาต้องต้มไข่นะ เออ ตามสูตรเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ไข่ลงไปในน้ำร้อนเดือดเนี่ยเป็นเวลาประมาณแปดนาที ซึ่งมันจะสวยงาม รอบนี้อุตส่าห์เอาไข่ออกมาจากตู้เย็นก่อนเลยนะ เพื่อที่ว่าไข่มันจะได้อยู่อุณหภูมิห้องอ่ะ แล้วก็แบบหวังว่ามันจะแปดนาทีแล้วมันจะสวยงาม เราไม่ได้อยากได้ไข่แบบไข่ต้มสุกไปเลยนะ เราอยากได้ไข่ที่มันแบบกึ่งๆแบบไข่ลวกนิดนึง ไม่เอาถึงขนาดไข่ยางมะตูมที่มันแบบเป็นก้อนแล้วงั้นนะ จริงๆถ้ามันอร่อยสุดๆมันต้องแบบ คล้ายๆไข่ลวกที่มันแบบไปกินตามคาเฟ่อะเขาว่าแปดนาทีอ่ะ แต่ว่าไม่เคยทำสำเร็จดีๆหรอก <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ดูไข่เดือดไหม <laughs> อือไข่เดือด อือไม่แตกด้วยนะครับ ด้วยความที่เอาออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนไง โห สุดยอดจริงๆว่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักแกงกะหรี่ออกมาจากตู้เย็นนะนะ ก็หน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยนะ เราก็ค่อยๆอุ่นนะนะ เปิดไฟเบาสุด เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันไหม้ เออ ไม่ต้องรีบ พอมันกลับมาเป็นน้ำๆเสร็จเราก็ค่อย เปิดไฟแรงขึ้นหน่อยก็ได้ แต่ว่าเริ่มต้นเราเบาสุดเลยนะ ต้องคอยคนด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ติดก้น ราดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วแบบว่า เออ คือ <laughs> เมื่อกี้ตอนค่อยๆราดลืมกดอัด <laughs> ไข่แปดนาทีของเราก็เป็นไข่ต้มไปซะแล้วอ่ะ <laughs> จานนี้ไปกินข้างนอกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ แต่เดี๋ยวชิมให้ดูคำหนึ่ง แสนอร่อยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะอร่อยกัน ก็เสียใจด้วยนะที่ทุกคนจะ <laughs> ชิมไม่ได้อะ <laughs> ก็ขอให้โชคดีมีความสุขลาก่อยไปกินก่อนแล้ว <laughs> โคตรอร่อย <laughs> อีกคำไหมเกียว ลาก่อย กินให้ดู <laughs> นิสัยไม่ดีว่ะ